เราจะหาสินค้าที่ไม่มีคนทำนายหน้าได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ไปที่แถบร้านค้านะครับ แถบร้านค้าเนี่ยผมเข้ามาดูบ่อยมากนะครับ ตอนที่เพื่อนๆเลื่อนไปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีวิดีโอเล่นอัตโนมัติถูกไหมครับ และบางสินค้าไม่มีวิดีโออยู่ข้างหน้าเลย นั่นแหละครับ ก็ให้เรากดเข้าไปดูนะฮะ ซึ่งนะครับใครที่อยากจะช้อปปิ้งเนาะอยากจะซื้อของก็พิมพ์ keyword ที่เราอยากจะหาสินค้านั้นก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราลองดูว่าเออมีสินค้าชิ้นไหนนะครับที่เราอยากจะซื้อมาใช้จริงๆนะครับแก้ปัญหาให้เราได้ และเราอยากจะรีวิวเพื่อได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับพอเราเห็นแล้วว่ามันไม่มีวิดีโอนะครับเราก็คลิกเข้าไป แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ confirm นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีคนทำนายหน้าจริงๆนะนะครับเราจะต้องกดเข้าไปดูด้วยนะครับซึ่งนะครับจะเห็นว่าด้านล่างเนาะมันจะมีคำว่ารับเก้าบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับในสินค้าแต่ละรายการนะครับให้เราติ๊กไอ้ตรงลูกศรชี้ขึ้นไปนะครับพอเราติ๊กขึ้นไปปุ๊บนะครับวิดีโอที่มีสินค้านี้เห็นไหมครับมีคนทำแล้วนะครับอ่ะเราไม่เอาลองไปดูอันอื่นซินะครับที่มันไม่มีอ่ะผมลองดูอันนี้นะครับแล้วผมลองเลื่อนดูนะครับไม่มีคนทำนายหน้าเลย แล้วมียอดขายประมาณเท่าไหร่ยอดขายขายไปแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบหกแต่ว่าไม่มีคนทำนายหน้าเลยครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันไม่มีคนทำนายหน้าหรือเปล่าเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะแต่อย่างนี้เนี่ยเราเดาได้คร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราทำคลิปรีวิวสินค้าชิ้นนี้นะแล้วคนที่เขามาช้อปปิ้งที่หน้า shop อะครับแล้วเขาเห็นวิดีโอเรานะครับเนี่ยยกตัวอย่างคนนี้นะครับ Smiling Shark เนี่ยผมเห็นวิดีโอผมกดเข้าไปอย่างเงี้ยครับอ่ะแล้วผมก็กดซื้อตรงนี้นะครับเนี่ยกดซื้อเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับโอกาสการขายมันก็มีมากขึ้นเห็นไหมฮะใครเห็นช่องทางโอกาสตรงนี้นะลองไปไล่ดูนะครับมียอดขายประมาณนึงคะแนน พี คิว พี ดี เป็นสินค้าที่เราต้องใช้นะครับเสร็จแล้วยังไม่มีวิดีโอนะครับดูปลาเขียวสินะครับนี่สินค้าอะไรนะครับเนี่ยประหลาดจังเลยนะครับเนี่ยปลาเขียวกับปะคลายเครียดไหนดูซิว่ามีคนทำนายหน้าหรือยังนะครับไม่มีเห็นไหมครับแต่สต็อกเนี่ยมีห้าสิบเจ็ดเองถ้าคลิป mass ปุ๊บนะครับขายได้แค่ห้าสิบคนครับอันนี้ก็ไม่เอาเนาะก็ดูมีสต็อกเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็ดู step ตามนี้เลยนะครับ